รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดลพบุรี ประจำเดือนมีนาคม 2568 เศรษฐกิจจังหวัดลพบุรีในเดือนมีนาคม 2568 มีสัญญาณหดตัว เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนจากเครื่องชี้เศรษฐกิจด้านอุปทานหรือการผลิตหดตัว จากดัชนีผลผลิตภาคบริการหดตัว จากการบริหารราชการ ยอดขายสินค้าทั้งปลีกและส่ง และจำนวนนักท่องเที่ยวและผู้เยี่ยมเยือน ดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมหดตัว จากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรม จากดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัว จากปริมาณผลผลิตอ้อย ปริมาณผลผลิตมันสำปะหลัง ปริมาณผลผลิตข้าว ปริมาณผลผลิตไก่เนื้อ และปริมาณผลผลิตสุกร ส่วนด้านอุปสงค์หรือการใช้จ่ายมีสัญญาณขยายตัว จากดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัว จากผลการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุน และรายจ่ายประจำ จากจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ และจากภาษีมูลค่าเพิ่มรวม ในขณะที่ดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัว จากพื้นที่อนุญาตก่อสร้าง จำนวนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่ และสินเชื่อเพื่อการลงทุน รายได้เกษตรกรในจังหวัดลพบุรีขยายตัว พิจารณาจากดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัว ในขณะที่ดัชนีราคาผลผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัว ด้านการคลัง ผลการจัดเก็บรายได้ และรายจ่ายรวมเพิ่มขึ้น ในขณะที่รายได้นำส่งคลังลดลง ดุลเงินงบประมาณขาดดุล ด้านการเงิน สภาพคล่องในระบบสถาบันการเงิน โดยปริมาณสินเชื่อรวม และปริมาณเงินฝากรวม หดตัว เสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ร้อยละ 0.9 สำหรับการจ้างงานหดตัว สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สำนักงานคลังจังหวัดลพบุรี